นอกจากโปรวันแล้วนะครับวันเที่ยวนี้เนี่ยนะฮะ ในนามของทีมงานโปรวันเนี่ยนะครับเราออก product มาทั้งหมดนี่อีก6 line product นะฮะนอกจาก โปรวันแล้วเรายังมีดูโอมหัศจรรย์นะครับตัวขวดสีฟ้านะครับตัวนี้เราเรียกมันว่าเมจิกโปรนะครับตัวนี้คือมิราเคิลโปรเห็นไหมชื่อทั้งเมจิกทั้งมิราเคิล มหัศจรรย์ทั้งคู่มหัศจรรย์อย่างไรคู่นี้เนี่ยนะครับถามว่าจริงๆแล้วไอ้นี่เอามาจากไหนนะตัวนี้เนี่ยสกัดนะครับมันมีอยู่ตัวหนึ่งเรียกว่า lipoic acid นะครับบวกด้วยธาตุอาหารคือพวกแมกนีเซียมสูตรเข้มข้นมีสาหร่ายทะเลนะฮะและอยู่ในรูปของซอร์บิทอล บางคนจะสงสัยว่าเอ๊ะซอร์บิทอลคืออะไรซอร์บิทอลคือน้ำตาลเซลลูโลสเดี่ยวนะครับน้ำตาลเซลลูโลสเดี่ยวซึ่งพืชสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันทีสกัดมาจากพืชนะฉีดตัวนี้ไปเพื่ออะไรมันจะเร่งกระบวนการสร้างคลอโรฟิลล์อย่างใบเนี่ยนะครับเวลาออกมาเนี่ยนะครับใบเหลืองๆฉีดตัวนี้ไปปุ๊บใบจะเขียวเกิดการสร้างเร่งกระบวนการสร้างคลอโรฟิลล์ใบจะเขียวมันหนานะสำคัญคือหนา ฉีดพวกพืชผักเนี่ยนะครับน้ำหนักวันเดียวขึ้น 30-40% ถ้าฉีดผักก่อนที่จะถอน นะวันนี้ฉีดตอนเช้าเย็นนี้ถอนน้ำหนักขึ้นและหนาการสามารถขนส่งได้ไกลๆนะครับตัว มิราเคิลโปรตัวนี้เอาไว้สำหรับทำอะไรนะครับเมจิก นะครับเมจิกโปร เอาไว้ทำเขียว นะครับสร้างความแข็งแกร่ง นะเจริญเติบโต นะครับอันนี้สำหรับลำต้น และก็ใบ นะครับมิราเคิลโปร ตัวนี้มหัศจรรย์ตัวนี้ไว้สำหรับกรณีที่ต้องการทำดอก นะครับไม่ว่าคุณต้องการทำดอกอะไรไม่ว่าจะทำนอกฤดูทำในฤดูขาดในเรื่องของเวลาดอกร่วงนะครับใส่ตัวมิราเคิลไปดอกมาทันที นะครับฉีดตัวนี้เห็นผลทันตาไม่ต้องมานั่งรอบางครั้งการพักต้นไม้ก็ไปฉีดพวกแคลเซียมโบรอนของทั่วๆไปกว่าจะแปลงธาตุอาหาร 3-4 วันตัวนี้วันเดียวนะครับฉีดเนี่ยตัวนี้ไว้สำหรับทำดอก นะครับขยายลูก นะครับเมื่อเอาสองตัวนี้บวกกันเมื่อไหร่ความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นทันทีนะครับทั้งน้ำหนักทั้งการเจริญเติบโตทั้งการสร้างความแข็งแกร่งนะเกิดขึ้นทันทีนะครับอัตราส่วนการใช้ตัวนี้ใช้แค่ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับตัวนี้ก็ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเหมือนกัน นะครับเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เทียบได้ cc 1 cc ต่อ1ลิตรนะครับใส่คู่กันมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นบางคนบอกว่าเอ๊ะมันก็ไม่แตกต่างจากโปรวันแตกต่างครับโปรวันไม่ใช่ธาตุอาหารถ้าต้นไม้ที่ไม่แข็งแรงนะครับไม่มีอาหารฉีดโปรวันไม่โชว์นะครับแต่ คู่นี้ ไม่มีธาตุอาหารฉีดไปเจริญเติบโตแข็งแรงต่อเนื่องนะครับแต่พวกนี้จะอยู่ได้ก็ประมาณ 7-10 วัน พืชไม่กินก็หมดไปมันถึงต้องฉีดตัวนี้ควรฉีดบ่อยๆนะถ้าบางคนมันห่วงว่าฉีดโปรวัน3 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง แล้วเวลาที่เหลือทำไงก็เอาคู่นี้ฉีดสิครับถ้ากลัวไม่แข็งแรงนะฉีดคู่นี้ไปแล้วอีก3 อาทิตย์ฉีดตัวนี้ไปการเจริญเติบโตต่อเนื่องดอกเดิกจะมาแบบแข็งแรงมั่นคงมากนะครับฉีดผัก ขอบหนึ่งเนี่ยใช้แค่ครั้งเดียวถึง2 ครั้งแค่นั้นถ้าฉีดร่วมกันได้ไหมได้ครับยิ่งสร้างความแข็งแรงมากๆเลยนะครับ